ณเมืองมิถิลาอันรุ่งเรือง พระเจ้ามหาชนะทรงครองราชย์แต่เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ พระอนุชาโอรสอีกพระองค์ทรงยึดราชสมบัติ ท่ามกลางความทุกข์ของพระเทวีและโอรสผู้แท้จริง เพื่อปกป้องโอรสผู้ทรงสิทธิ์ในราชสมบัติ พระเทวีจึงหลบหนีจากมิถิลา มุ่งหน้าสู่เมืองพาราณสี พระมหาชนกทรงเจริญวัย ด้วยความเฉลียวฉลาดและความเพียร เมื่อทราบถึงชาติกำเนิดของตน ก็ทรงตั้งปณิธาน จะกลับไปทวงคืนราชสมบัติ เจ้าชายหนุ่มออกเดินทางด้วยเรือสินค้า เพื่อกลับไปยังนครมิถิลา อันเป็นบ้านเกิดของพระองค์ พายุร้ายพัดกระหน่ำ เรือจมลง พระมหาชนกไม่ยอมแพ้ ว่ายน้ำตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน โดยไม่ละความเพียร ด้วยแรงแห่งความเพียร นางมณีเมขลาเทพธิดาผู้มีเมตตา จึงช่วยพาเจ้าชายขึ้นจากทะเล เมื่อพระมหาชนกมาถึงมิถิลา พระองค์ได้แสดงปัญญาและคุณธรรม จนชนะใจประชาชน และได้ราชสมบัติกลับคืน พระองค์ทรงครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรม นำพาความเจริญและความสงบสุขสู่แผ่นดิน เมื่อถึงเวลา พระองค์ละวางอำนาจ มอบราชสมบัติให้ทายาท แล้วเสด็จเข้าสู่ป่า แสวงหาความสงบและปัญญา พระมหาชนก คือแบบอย่างของผู้ไม่ยอมแพ้ ด้วยความเพียร ความกล้า และปัญญา เป็นเสมือนรากฐานแห่งพระโพธิสัตว์ ผู้จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า